ปัจจัตตังในพระพุทธศาสนา ต่อแต่นี้ไป หลวงพ่อจะขอพูดอย่างเด็ดขาดไว้ว่า เฉพาะปัจจัตตังที่แท้จริงในพระพุทธศาสนาของเรานั้น พระพุทธองค์หมายเอาเฉพาะการออกฤทธิ์ หรือการแผ่ซ่านรัศมี หรือการแผ่ซ่านประสานอานุภาพจากองค์ฌานนิโรธสมาบัติโดยเฉพาะเจาะจงเท่านั้น ข้อนี้หมายความว่าการออกฤทธิ์ หรือการแผ่ซ่านรัศมี ไปตามมณฑลของร่างกายนั้น อานุภาพจากองค์ฌานนิโรธสมาบัตินั้น เขาจะกระจายฤทธิ์ หรือแผ่ซ่านรัศมีไปมากน้อยแค่ไหน และในระยะแรกๆตอนบรรลุถึงใหม่ๆนั้น เขาจะทรงอานุภาพไว้จุดใดก่อน และเขาจะทรงอานุภาพอยู่เช่นนั้น หรือจะกระจายกำลังฤทธิ์แผ่ซ่านรัศมี ให้แก่กล้าขึ้นไปอย่างไร เมื่อเต็มอานุภาพขององค์ฌานนิโรธสมาบัติจริงๆแล้ว เขาจะออกฤทธิ์แผ่ซ่านรัศมีไปถึงจุดใดมั่ง และจากวันที่บรรลุถึงนั้น จะใช้เวลาประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปี สภาวะขององค์ฌานนิโรธสมาบัติ จึงจะแก่กล้าสุดขีด และเขาจะออกฤทธิ์แผ่ซ่านรัศมีเปลี่ยนแปลงไปเป็นเช่นไรมั่ง พูดเช่นหลวงพ่อพูดมาพอย่อๆนี้แหละ คือสภาวะปัจจัตตังที่แท้จริง คือรู้ได้เห็นได้เฉพาะผู้ปฏิบัติรู้ ปฏิบัติเห็นเท่านั้น และอยู่ในหนังสือเล่มนี้ หลวงพ่อก็ไม่ได้อธิบายการออกฤทธิ์ หรือการแผ่ซ่านของอานุภาพจากองค์ฌานนิโรธสมาบัติเอาไว้ ถึงเขาจะเป็นปัจจัตตังอย่างไร แต่ถ้าหากเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไพศาล และเพื่อปกป้องพุทธศาสนาจริงๆแล้ว และหากมีผู้สนใจปฏิบัติธรรมอย่างเอาเป็นเอาตายจริงๆและหากมีเจ้าศรัทธานาบุญ เข้ามาให้การสนับสนุน หนังสือเล่มต่อๆไป หลวงพ่อจึงจะหาข้อเปรียบเทียบ มาอธิบายขยายความเรื่องการออกฤทธิ์ หรือการแผ่ซ่าน ประสานอานุภาพขององค์ฌานนิโรธสมาบัติ เพื่อเผยความลี้ลับให้ชาวโลกได้จารึกไว้ต่อๆไป ถึงอย่างไร ก็คงไม่เกินความสามารถของท่านผู้บรรลุถึงได้หรอก สำหรับการอธิบายขยายความ วิธีปฏิบัติอย่างมีจุดมีที่ อย่างมีกฎมีเกณฑ์ อย่างมีแบบมีแผน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติบรรลุเข้าสู่ฌานนิโรธสมาบัติได้นั้น อันนี้ก็เป็นปัจจัตตังสำหรับคนที่ยังไม่รู้ไม่เห็น แต่ปัจจัตตังของหลวงพ่อโลกอุดรนั้นบอกได้ ดังข้อความที่เขียนมานี้แล แต่ตอนนี้ท่านผู้อ่านและผู้ปฏิบัติยังไม่ได้บรรลุ คือยังไม่ได้บรรลุถึงสภาวะของพระอมตะธรรม ที่จะทำให้เกิดอานุภาพให้สำเร็จผล เผยความลี้ลับอันมหัศจรรย์ปรากฏออกมา ให้ท่านได้รู้เองเห็นเองเท่านั้น และก็ไม่มีอาบัติข้อไหนๆ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสห้ามการบอกการสอนด้วยความสุจริตใจไว้เลย ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติห้ามอวดอุตริมนุสธรรม ในปาราชิกสิกขาบทที่สี่ และอาบัติปาจิตตีสิกขาบทที่แปด ในมุสาวาทวรรคนั้น พระพุทธองค์ท่านปรับอาบัติกับภิกษุประเภทใด ถ้าผู้ใดยังไม่รู้ ก็ขอให้มันเป็นปัจจัตตังอยู่กับหลวงพ่อคนเดียวเถิด